นิโคบอกถอยทำไมนี่ moonwalk ตื้อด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 ื้อถอยทำไมนี่ moonwalk ตื้อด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 ื้อถอยทำไมนี่ moonwalk ตื้อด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 ื้อ โอ้มี moonwalk โชว์ด้วยวางแข้งขวาอีกนิโคเสกสรรเสกสรรโยนเข่าขวาโอ้ยศอกมาศอกมา เสกสรรอขวัญเมืองครับเจอกับทางนิโคคาริโลครับย้อนกลับไปเมื่อสามปีก่อนนะ ตอนนี้ก็ถือว่าน่าดูน่าชมเลยครับเพราะว่านิโคเป็นมวยดังสำหรับประเทศไทยเราไปแล้วนะครับตอนนั้นชกกับเสกสรรที่พิกัดหกสิบห้ากิโลครับ จริงๆก็เป็นรายการพิสูจน์ตัวเองของทางนิโคคาริโลครับโดยการที่จัดนักมวยชั้นมวยเงินแสนของไทยครับเอาไปสู้ด้วยซึ่งคนที่ได้รับเลือกก็เป็นเสกสรรอขวัญเมืองเลยครับบินไปชกกับนิโคเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประเทศไอร์แลนด์ครับในกติกามวยไทยห้ายกซึ่งน่าดูน่าชมกันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวมาดูครับนี่เป็นคลิปจากสยามไฟท์นะครับ นี่ฮะโอ้โหยกที่หนึ่งครับนิโคก็ถอยหลังตรับต่อยท้องไปหนึ่งทีโอ้โหหนักครับเสกสรรจุกหรือยังครับแล้วก็เตะขาไปหนึ่งทีครับสำหรับนิโค เอาครับนิโคยึกหลอกไปหนึ่งทีเตะขวาไปเสกสรรบอกมาเลยน้องบ่าวมาเลยโอ้โหต่อยท้องครับตัดลำตัววางแข้งขวาไปอีกหนึ่งทีครับนี่เป็นเพียงยกแรกเท่านั้นครับนิโคคาริโลเตะขา พยายามเตะไปที่บริเวณหน้าขาแล้วครับ ตรงนี้ครับใช้ความใหญ่ของยาให้เป็นประโยชน์ครับ นิโค กับเสกสรรอขวัญเมืองครับวางแข้งซ้ายครับนิโคต่อยท้องไปหนึ่งทีครับสำหรับเสกสรรโอ้นิโคพยายามจะเตะครับแต่ว่ายังไม่ถึงครับแล้วก็เสกสรรมีศอกครับยังไม่ถึงเหมือนกันรูปร่างช่วงชกนี้เสกสรรดูเป็นรองชัดเจนแล้วครับโอ้โหยับหน้ายับหน้าไปสองทีตามเสียงกระดิ่งเลย ยกที่สองเปิดมาครับเสกสรรก็ใส่ขาไปก่อนหนึ่งทีนิโคคาริโล ว่ายังไงครับเดินใส่ยึกเหมือนจะหลอกครับทรงแกก็ดูอ่อนแอนอ่อนแอนนะครับยัง ยังดูว่าไม่นิ่งไม่สวยงามเท่าไหร่ครับแต่ว่าอาวุธแกนั้นหนักเหลือหลายครับนี่ฮะเสกสรรพยายามจะสอกกลับแต่ว่า นิโคเนี่ยถือว่าผลักออกไปได้ครับแล้วก็เสกสรรดูเหมือนจะถลาไปเลยทีเดียว วางแข้งขวาหนักๆไปครับนิโคคาริโล เตะขวาคืนครับเสกสรรโอ้โหต่อยซ้ายครับหมัดขวาอีกครับโอ้โหหนักครับ หนักครับโดนกาดนี่ยังกระเด็นเลยครับ สำคัญคือเรื่องของน้ำหนักด้วยแหละครับโอ้โหดูครับโดนเตะขาครับหกสิบห้ากิโลครับนี่น่าจะเป็นน้ำหนัก ใช้คำว่าเกือบจะปล่อยๆแล้วนะครับของเสกสรรครับเตะขวาไปครับแล้วก็โดนเกี่ยวพยายามจะฟันศอกครับโอ้โหยังโดนไม่ดีครับเสกสรรก็เซแล้วก็ยิ้มครับเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอนะเสกสรรยิ้มให้ก่อนครับเดี๋ยวกับลู่เรื่องเด้อน้องเบ้าเตะขาเอาจริงๆเสกสรรเป็นคนใต้นะครับ แต่คนภาคเป็นคนอีสานครับ มาดูเกมวงในของนิโคกันบ้างครับนี่คือเกมที่หลายคนอยากจะเห็นครับ จับแขนไล่แขนเป็นยังไงครับแต่ว่าไล่แขนดูไม่ดีแต่ว่าความหนักมีแน่นอนครับหูดูตีไปสองทีครับกระทุ้งหนักๆครับแล้วก็หักมาจุดนี้ตีขวาอีกหนึ่งทีครับเสกสรรตีสู้นิโคไม่ได้ด้วยความใหญ่แล้วครับตรงนี้ โอ้โห วงในก็ไม่ได้วงนอกก็ลำบากเดี๋ยวดูครับเสกสรรไม่ได้ยอมให้ง่ายๆแน่นอนครับหมัดมาครับตอดลำตัวล่างสลับบนนิโคมีศอกซ้ายเสกสรรหมุดอยู่โอ้โหโดนหน้าโดนหน้าครับแยบซ้ายถีบขวาครับเสกสรรบอกว่าใจเย็นๆอย่าฝ่าวเด้อล่ะไอเป็นทรงนี่ละผมเป็นมวยทรงนี้ เสกสรรเดินใส่ต่อแยบซ้ายเตะขวาหมัดขวายังไม่โดนโดนดึงโดนดึงตีเข่าขวาครับนิโคครับแล้วก็ผลักแล้วก็ศอกครับโอ้โหง่ายเลยครับนิโคบอกต้นๆเนี่ย โอ้โหเก่าหำข้าวหนึ่งโดนเตะขวาไปครับนี่คือยกที่สามนะครับศอกขวาครับเสียบเข่าขวาครับนิโคศอกขวาอีกหนึ่งทียังไม่โดนเสกสรรล็อกคอไว้กรรมการดึงเสียกดึงคักดึงแน่แต่ว่านาเออมาครับ กรรมการกดแยกครับ เตะขวาไปครับเสกสรรเริ่มจะเครื่องร้อนขึ้นมาแล้วเหมือนกันครับในขณะที่นิโคเนี่ยก็ใช้เกมเรื่อยๆของตัวเองครับวางแข้งขวาใช้ความใหญ่เป็นประโยชน์เสกสรรต่อยท้อง เอาครับหมัดขวาบีกบ่เป็นหยังตีบ่เป็นหยังบ่ เดี๋ยวรู้เรื่องเด้อเดี๋ยวรู้เรื่อง ไงมันบ่ตัวไงหลายบ่ตอนนี้นะครับถ้าเป็นต่อยพิกัดเนี่ยนิโคแกต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเลยนะครับในขณะที่เสกสรรยังอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วน้ำหนักปล่อยๆของเสกสรรเนี่ยเป็นรองนิโคอย่างแน่นอนครับอย่างตอนที่ชกในวันนะครับเสกสรรจะต่อยประมาณสักถ้าเยอะๆก็หนึ่งร้อยสี่สิบสองก็มีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเสกสรรก็พอต่อยได้นะครับแต่ว่าน้ำหนักดีๆของเสกสรรอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับ ส่วนนิโคเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบห้าสบายๆครับ สบายๆที่นี่หมายถึงเขาทำน้ำหนักเก่งนะซึ่ง บอสชาตรีเองก็เคยบอกเอาไว้แล้วครับว่าน้ำหนักที่มากกว่านี้นะครับอย่างหนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยห้าสิบนิโคก็น่าจะต่อยได้ครับ ด้วยความที่รูปร่างแกใหญ่แต่ว่าโดนเข่าก่อนครับนี่เป็นเพียงยกที่สามเท่านั้นครับเรายังเหลืออีก ยกสี่เนี่ยมันแน่นอนครับตอนนี้เสกสรรเริ่มจะทนอาวุธได้เหมือนกันครับเปิดเกมเดินใส่เตะขวาครับเสกสรรยางใส่กอเสกสรรเสกสรรออกขวัญเมืองโดนแข้งขวาเตะขวายังไม่โดนครับเสกสรรเดินขู่แล้วครับตอนนี้นิโคดูเหมือนจะแผ่วลงไปครับยังไงแผ่วหรอบ่หมอมึงนึงขึ้นไล่เตะไอ้โอ้โหแข้งซ้ายครับนิโค หมัดขวาน้ำกระจายหมัดขวาขึ้นเหมือนกันนิโค เสกสรรขยับเข้าหาท้าสุดเตะขวาไปเสกสรรว่าจังไดถึกเตะขาอีกเอ้าเตะขวาไปครับคือนิโคแกไม่ค่อยขยันเตะเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่มีปัญหาครับเสกสรรไม่ได้กลัวครับทรงนี้เตะขวามาครับเสกสรรไม่กลัวมวยทรงนี้มาโหลดทำ เสกสรรเดินใส่ต่อหมัดขวาครับตัดลำตัวแต่ไม่โดนโอ้โหโดนเข่าครับแล้วก็หมดยกสามตามกันต่อในยกที่สี่ยกนี้จับตาดูดีๆครับมันแน่นอนครับนิโคสลับออกแข้งขวาเสกสรรวางแข้งขวาเดินเข้าไปติดๆเดินเข้าไปชิดวางแข้งขวาครับเสกสรรนิโควางแข้งซ้ายวางแข้งซ้ายเบิร์นสองทีเสกสรรก็โดนนะครับแต่ว่ายังทนได้ครับมาดูครับว่าเล็กบทใหญ่มันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวมันจะเป็นแบบนี้แหละครับแข้งขวาแข้งขวาเบิ้ลไปสองทีครับนิโคปัดออกมาเตะขวาคืน เสกสรรเดินโอ้ยตีนซ้ายครับถักถากไป เสกสรรเตะขาไปก่อนนิโคนี่เริ่มจะถอยแล้วครับวางแข้งขวาครับนิโควางแข้งขวาคืนเหมือนกันครับเจอขวาแลกขวาแล้วครับตอนนี้บัดขวาน้ำกระจายโอ้ย แน่จริงรถมาต่อยร้อยสามแปดไหมนิโคอ่าเสกสรรบอกไปต่อยระดำเนินกันเลยตีจากร้อยสามแปดเนี่ยมารถโอ้ยหมื่นหมื่น เอาละครับเสกสรรครับ เดินบทนิโคในยกที่สี่ครับแบบนี้ก็มีเสียวแล้วครับ ค้ำไปค้ำไป เสกสรรดูเหมือนจะเริ่มจะชินกับบุตรของนิโคแล้วนะครับ วางขวานิโคคืนด้วยขวาครับโอ้โห เตะซ้ายครับวางแข้งขวาคืนครับนิโค อย่างรวดเร็วอยู่ครับแต่ว่าเสกสรรนี่เพิ่งเครื่องจะร้อนเท่านั้นครับหมัดขวามาแล้วก็เตะขาครับนิโค นิโคเตะขาแล้ววนออกขวาเสกสรรเตะขาคืนเหมือนกันครับวางแข้งซ้ายครับนิโคเนี่ยเตะทั้งซ้ายเตะทั้งขวาเลยและตอนนี้ก็เสกสรรวางขวาวางขวาเบิ้ลไปนิโคยกเข่าบังนิโคคาริโลครับดูที่บริเวณ ชายโครงด้านขวาด้านซ้ายนะครับของเจ้าตัวครับมีปืดแดงขึ้นมาครับโดนแข้งของเสกสรรครับ ในขณะที่เสกสรรนี่แดงไปหมดทั้งตัวแล้ว เตะขวามาอีกเตะขวามาอีกเอ้าโอ้แข็งจริงเสกสรรเนี่ย นิโคใหญ่กว่าขนาดนี้ยังยังต้านไหวนะครับ เตะขวาไม่โดนครับเสกสรรพยายามจะขึ้นก้านคอแล้วครับตอนนี้ครับนิโคเตะขวามาต่อยหมัดหนึ่งสองยับเบาๆบางแข้งขวาไป นิโคแทงไหมปกติถ้าเป็นไทยต้องดันแทงแต่นี่ดันทิ้งครับ อ่ามาลองเบิ่งกันนะอย่าเฝ้าเศร้าบักละเอามีการขอโทษขอโพยกันบ้างแล้วครับแต่ว่าเสกสรรบอกอย่ามาขอโทษกันที่ล่ะเกมมาท่านได้จบอยู่นะเตะขวาครับนิโคครับเตะขวาครับนิโคครับ โอ้ยนิโคนี่ก็โชว์แล้วครับ เนี่ย เสกสรรไม่ยอมครับ ใช้คำว่าใจข่มกันอยู่ครับนี่ฮะ นิโคครับถือว่าเป็นบทพิสูจน์สำคัญของเขาก่อนที่จะมาลดแล่นในเมืองไทยเลยก็ว่าได้ครับย้อนกลับไปเมื่อนานมาแล้วครับนี่ครับหมัดแยบครับ คือผ่านเสกสรรได้ก็คือผ่านในเรื่องของหัวใจแล้วก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์จากนักชกคนนี้ครับ นี่คือเจ้าของฉายาคนไม่ยอมคนครับเสกสรรอขวัญเมืองครับ มวยชั้นเบอร์หนึ่งครับใช้คำว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้ของค่ายมวยสอสมหมายครับ แล้วก็ยืนระยะมายาวนานมากๆครับหมดยกสี่ครับยกนี้เสกสรรทำได้ดีนะครับ แล้วก็ยกที่ห้าครับเตะขวาไปครับเสกสรร เดินต่อแล้วครับจริงๆก็ดูคะแนนก็ดูเป็นรองแล้วครับ แต่ว่าหัวจิตหัวใจไม่ได้เป็นรองครับ เดินใส่ครับค่อยๆเตะไปเรื่อยๆเตะขวาครับนิโคนี่มาถอยเล่นเกมตั้งรับบ้างแล้วนะครับ นี่ฮะ อ่ามีนี่สไลด์สไลด์โอ้พื้นมันมื่นพื้นมันมื่นนี่ฮะเตะขวาครับ นิโคบอกเตะมาโหลดได้เตะมาโหลดเอาเตะขึ้นไปเตะขึ้นมาอีกเอาครับเสกสรรถอยหลังตั้งรับบ้างวางแข้งซ้ายไป แล้วนิโคก็ถอยครับถอย เสกสรรถีบขวา ขยับเตะขวาเสกสรรขวาคืนครับโอ้โห วางแข้งซ้ายครับต้นต้นมาแล้วก็เกี่ยวขายังไม่ได้ครับโยนค้างโอ้ยทั้งแข้งทั้งเข่าเราไปนิโคจับตีโอ้โหใหญ่หลีว่ะ อู้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แต่ว่าก็ต้องชื่นชมเสกสรรด้วยนะครับแม้ว่าอาวุธการออกการดักอาจจะดูว่านิโคดีกว่าครับแต่ก็ด้วยความใหญ่ด้วยแล้วก็เสกสรรก็เบียดสู้มาจนถึงยกที่ห้าเลยนะครับเนี่ยถีบไปครับนิโคจับได้นิโคศอกขวาไปครับ เสกสรรนี่ไม่มียอมอยู่แล้วครับ ตีเข่าขวาครับ พยายามจะเกี่ยวเข้าข้างในครับโอ้โหอย่างนี้พี่เลี้ยงเนี่ยมันมุดคักมุดแน่แต่พี่เลี้ยง มันคือว่าขึ้นมาสั่งกันหอดเทิงเวทีหลดโอ้ย เอาเสกสรรถอยนะครับนิโคโชว์แล้วครับนิโคบอกถอยทำไมนี่ moonwalk ตื้อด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 ื้อ โอ้มี moonwalk โชว์ด้วยวางแข้งขวาอีกนิโคเสกสรรเสกสรรโยนเข่าขวาโอ้ยศอกมาศอกมาแล้วก็หมดยกครับ เกมนี้ นิโคชนะเสกสรรนะครับแต่ว่าก็เนี่ยยอมครับถือว่าลงมาสู้ฮกเหมือนกันครับ นี่คือยอดมวยไทยนะเสกสรรอขวัญเมืองครับเจ้าของฉายาคนไม่ยอมคนแต่นิโคก็เป็นมวยที่เก่งขึ้นมาแล้วก็ชักกับเสกสรรเนี่ยสู้กับเสกสรรเนี่ยถือว่าสอบผ่านครับ